สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันพฤหัส พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณา จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวนำพี่น้อง มื้อนี้ก็ฟ้าฝน ฟ้าคือฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง ช่วงนี้มันช่วงฟ้าใหม่ฝนใหม่ ฝุ่นมืดมืดนี่พี่น้อง ฟ้ามันมืด รถงัวกำลังเข้าพี่น้อง รถงัวเข้าทางตลาดอันหลักเจ็ดพี่น้อง มื้อนี้งัวก็แนมเข้าไปก็คือสิหลายอยู่ มีงัวหลายอยู่ มาพี่น้องมา เอาไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันหลาย มันไม่มองจอดพี่น้อง นี่ หมอปลาเลย ทั้งพุ่นกับพ่อของพุ่น ตลาดมันแคบ รถผัดหลาย รถงัวเข้าหลายๆ ตลาดเป็นแคบ นี่บ่แม่ลูกนี่บ่ 13 นั่นบ่ 13,000 นั่นบ่ มันแม่นบ่ล่ะ 13,000 นี่บ่ 13,000 นี่บ่
โอ้ 13,500 โอ้ ก็เจ้าให้
13,500 พี่น้อง เขาเจ้าให้ เขาจะขายเท่าไหร่บัดนี้ 15 โอ้ 15,000 ขายได้เนาะ นี่พี่น้อง แม่ลูกเนี่ยเพิ่นเอาไว้แม่ 15,000 ราคาขาย ขายได้เลยเนาะ
ขายได้เลย
เพิ่นว่า 15,000 พี่น้อง มันได้ลูกจักตัวนี่
ไว้ลูกแรกมันละเบิด
โอ้ งัวลูกแรก เอาควายลูกแรกพี่น้อง 15,000 ราคา มีเบอร์บ่เจ้า เบอร์เจ้า เบอร์ลูกชายเบอร์หยัง ศูนย์หยัง 095 520 1162 พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ควายยังสดอยู่เด้ เพิ่นว่า 15,000 นี่ขายเด้อพี่น้อง สองตัวเด้ นั่นน่ะ อันลูกมันตัวผู้ 15,000 พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ควายบ่หลายเด้มื้อนี้ ควายอยู่ตลาดบ่หลาย มันเขาเจ้าบ่เอาควายเข้ามา แต่ว่างัวหลายโพดงัว อันนี้ควายตู้ ควายตู้ ของไผล่ะ ของห้างร่อนบ่ตัวนี้แม่นบ่ มุตุร่อน ของเจ้าบ่นี่ โอ้ เจ้าเดียวกัน เจ้า 14 พี่น้อง เจ้าเดียวกันเมื่อกี้เด้อพี่น้องเด้อ 14 มันม่านบ่นี่ ควายตู้พี่น้อง 14 14,000 พี่น้อง เจ้าเดียวกัน เจ้าเดียวกัน กับเจ้านั่นล่ะ 15 นั่นล่ะ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเลยพี่น้อง โทรมาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นเอาพี่น้อง 14,000 แม่ม่านเพิ่นว่าม่านเด้พี่น้อง แม่นางน้อย สี
หลุดได้หลายอยู่บ่
หลายเลยเนาะ ต่อมาโลด
ของพ่อบ่ ของไผครับ
ให้มาโลดนี่เด้อ ของพ่อแอมนี่
ไป อันหลุดได้หลายปานใดครับ
หลุดหมื่นนั่น
หลุดจักหน่อย
จักหน่อย
จักหน่อย เอาหลายโลดนี่นะ มันจังอันพอดีไปพอดีมา
ให้มาโลดเพิ่นว่า ปล่อยหน่อย
คำแรกเด้อพ่อเด้อ เอา 6,000 นี่ได้บ่ บาดนี้เท่าไหร่พ่ออยากได้บ่
ได้
ได้บ่ได้ เพิ่นให้ 6,000 แล้วเด้ล่ะ
เท่าไหร่พ่อ
9,000
9,000 โอ้ 9,000 นี่ 9,000 ได้นี่ขายมันบ่
มันเป็นเชือกอยู่เนาะพ่อเนาะ
ฮะ
มันเป็นเชือกอยู่เนาะ
ไม่เป็น
ควายน้อย ควายแม่พี่น้อง ตัวนั้นก็แม่นบ่ตัวนั้น
ตัวนั้นก็แม่น
จักบาทตัวนั้น
ตัวละ 10,500
โอ้ ตัวนั้น 10,500 ตัวนี้ 10,000
เออ
นี่พี่น้อง มีสองตัว อันนี้
เลือกเอา
แต่ว่าอันหมื่นนี่ต่อได้อีกเนาะตัวนี้เนาะ
ต่อได้
ยังต่อได้ ตัวนี้ก็ต่อได้คือกัน แม่เบิดทุกตัวบ่ล่ะ
แม่ แม่
แม่เบิดพี่น้อง อันนี้ก็แม่ อันนี้ 10,500 ตัวแม่พี่น้องตัวนี้ 10,500 เพิ่นว่าต่อได้เบิดทุกตัวพี่น้อง ของห้อยแอมเนาะ
เออ พ่อแอม พ่อแอม
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
089
089
569
569
3598
3598 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจจะได้ควายน้อยเลี้ยง โทรเข้ามาเด้อพี่น้อง แต่ว่าฝนก็เลี้ยวเม็ดเลยเด้อบาดนี้ พายุเข้าเด้อมื้อนี้
อย่างกันเด้ฮะเด้ ใน 10,500 ของลุง
ควายอนาคตตัวนี้ไปใส่ลูกบักเบิ้มบ่ได้นี่
เออ อันนี้มันเบิดอนาคตแล้วติ
อันนี้มันเบิดอนาคตแล้วเด้อ แข็งๆ นี่
แล้วไปเฮ็ดอะไร
มันเป็นลูกชิ้นเท่านั้นเด้อ
เออ
ขึ้นเอาได้แปดขาแล้วขาไหน
โอ้ แปดขา
ไหน
ลูกชิ้นเด้อนั่นน่ะ
ลูกอย่างกันได้เบิดนั่นล่ะ
เซากินเลยเด้อล่ะ
เพิ่น
ลูกชิ้น
เพิ่นให้เท่าใดแล้วเนี่ย ฮะ
ให้ถอย 4,000 มัน
โอ้ ถอยสี่ ถอยสี่ ถอย 100 บ่พี่นั่น
100 บ่ได้
โอ้ ถอยหลุบอย่างเดียว ถอย 100 ก็หลุบ 100 เนาะ
โอ้ย ให้มันมีกำไรดีกว่า จักเทื่อเนี่ย
เนาะ อย่าให้ขาดทุนเลยติ 13,500 แล้ววะ เป็นควายแม่นาง เอา
รอดบ่ได้บ่รอด
รอด รอดเท่าไหร่ รอดหมื่นบ่ โอ้ รอดหมื่น เพิ่นให้รอดหมื่น
โอ้ย เบิ่งคนสิซื้อเนี่ย
บ่
เบิ่งคนสิซื้อ เออ มันบ่คือเด้อ เบิ่งคนล่ะ คันซื้อเลยติ เจ้าของเงินมันจะหลุดไปเยอะเลย อัดกรอบ
อัดกรอบไปติ
ซื้อควายตัวนี้
ซื้อแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ คันเพิ่นซื้อวะ
โอ้ย คนบ่คือ
เออ หั่นล่ะ เออ ยังว่าสิขอ 100 นึงเพิ่นซื้อนี่ สิเอากัดอัดกรอบ
ไปขึ้นละ ไปจนลึงรถเลย ขึ้น ขึ้น มันไปจนหูเบิดแล้วเนาะ ให้แต่บ่ได้ไปครับชี้ตัว ขึ้น มันลึงแล้วเด้ ว้าย ซื้อไปให้ไทบ้านแกงก็ได้อยู่
ถุงนี้จักบาทก่อน
50
เจ้าใส่ถุงจักบาท
เท่าใด
ให้เกินครึ่งอยู่ดอก
ให้เกิน 25
เอาคือสิเอาหลายเถอะ
60
ว่า 50
ถุงละ
60 บาท
ถุงละ 50 ต่อไว้เนาะ จะต่อตีสั่น
เอาครึ่งหนึ่งบ่ได้บ่
เท่าใด ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวสิแบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งให้เรา
30 ได้ สิแบ่งครึ่งให้
เอาครึ่งก็ได้ สิแบ่งให้ติ เอาซื้อ ซื้อ ซื้อ ซอยผู้เฒ่าอย่าหลายเรื่อง
โอ้ย สิไปซื้อไปผู้ใดเมียก็ป่วยเลย
โอ้ย อ้างว่าเมียป่วยบาดนี้
ให้ลูกกินก็ได้
เนาะ ลูกก็สิบ่กินบ่
เจ้าก็บ่ต้องเอามา เจ้าคือผู้สาว
เออ ฝากผู้สาวทาง โอ้ย ผู้หนึ่งว่า 11 ผู้หนึ่งว่า 12 เพิ่นให้แล้วเด้นี่ ชิมกัน ชิมกัน ขายรถ เอาบูจะได้หน่อยว่าซั่น โอ้ย เราเสียใจแล้วเด้ เรา เอาบู โอ้ยเนาะ มันก็บ่สัจจะ มันบ่มี บ่ศักดิ์สิทธิ์แล้วบาดนี้เนาะ พอเบิดแล้วเว้าแล้วเด้ เป็นจังได๋
เบิดบ่ บ่แห้งแล้วจะได้
มันสิเสียผู้ใหญ่เด้ ปรึกษากัน ปรึกษากัน คุยกัน เดี๋ยวเพิ่นคุยกันก่อน ปรึกษา มันเสียผู้ใหญ่เด้ ได้หน่อยก็สร้างมันดอกตัวเดียวนี่ มันได้เว้าแล้วเนาะ มันได้เว้าแล้วตัวนู้นอยากได้หลายเด้เดี๋ยวนี้ มันได้เว้าแล้วเนาะ เสียสัจจะเนาะ เสียสัจจะลูกผู้ชายเลย
เสียสัจจะ ซื้อมาไว้
เนาะ ซื้อว่าเป็นแต่ซื้ออยู่นี่มื้อนี้
หัวหน้าดีเลยจักพันมาเนี่ย มองสิปันอย่าหายกันนะ โอ้ย จังจะให้น้องไปขายสิ
รถฟรี บ่แม่นรถใดมาซื่อๆ เด้ รถฟรี ฟรี ฟรี มา มาอยู่ มาอยู่ รถฟรี บ่แม่นรถใดมาซื่อๆ นี่แหละ ทางนี้แหละ มันมึนทางนี้แหละ เออ รถฟรีพี่น้อง รถฟรี บ่แม่นรถใดมาซื่อๆ เด้อ รถฟรี